สวัสดีค่ะ เซลล์นุ่นนะคะ ที่ปรึกษาการขายออนไลน์สาขาประกิตมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นจะพามาพบกับ Spacecab หนึ่งจุดเก้า S D A ตัวใหม่ สองพันยี่สิบสาม นะคะ สองพันยี่สิบสาม แตกต่างจาก สองพันยี่สิบสอง ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แต่ว่าที่แตกต่างแน่ๆเลยคือราคาสำหรับราคาตัวนี้ตัวใหม่นะคะ อยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะเพิ่มมา สองหมื่น อ่าแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าสิ่งที่ได้เพิ่มมาจากตัว สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีอะไรกันบ้างและคุ้มค่าไหมสำหรับลูกค้าที่กำลังจะเลือกซื้อรถตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และสำหรับ อุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแพนกล้องมาใกล้ๆนิดนึง อ่าก็จะเป็นพวงมาลัย ตรงนี้นะคะที่เพิ่มขึ้นมา และจอ แอนดรอยด์ พร้อมกับกล้องมองหลัง ตรงนี้ นะคะ เพื่อให้ความปลอดภัยนะคะในการถอยหลัง อ่า นี่นะคะ กล้องมองหลังก็จะอยู่ตรงนี้พร้อมกับมือจับสีดำด้านนะคะ ตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกรด เอส ดี เอ ที่เพิ่มมาจากตัว สองพันยี่สิบสอง คุ้มค่ากับการใช้งานของลูกค้าหรือเปล่า อันนี้ลูกค้าต้องไปตัดสินใจดูเองนะคะ และสำหรับคลิปนี้เซลล์นุ่นไปแล้ว สวัสดีค่ะ